นี่คือแนวชายแดนไทยเมียนมานะ นี่
หาก็เห็นครั้งแรก มีแต่พุ่งเป็นแต่แพงเนาะ
เขาบอกว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ยากจนที่สุด
แต่ว่าน่าอยู่ที่สุด
แต่ว่า มีความสุขที่สุดกำลังทำอาหารเป็นอะไรเนี่ยน้องอลิสาอันนี้ก็คือเป็นเนื้อเครื่องในหมูนะครับเป็นกระเพาะอันนี้คือจะเป็นส่วนผสมของดีชาใช่ไหมอันนี้เป็นสาวไทยใหญ่หรือว่าสาวอ๋อนี่คนนี้เป็นสาวกะเหรี่ยงแดงเนาะ อันนี้เป็นสาวไทยใหญ่สวัสดีค่ะโอ้น่ารักมาก แล้วนี่ใครเนี่ย
สาวกะเหรี่ยงแดงเจ้า
สาวกะเหรี่ยงดำ <laughs> นางอูครับถ่ายอะไรบ้างครับแล้วผมอยากดูมากเลยเนี่ยห้องแต่งตัวแบบในธรรมชาติเห็นไหม พี่อยากแต่งหน้ามากทำไงดีสโลแกนต้องมาครับ น่ารักน่ารัก
อันนี้อันละ2 บาทนะคะ
ครับสอนภาษากะเหรี่ยงแดงพี่ได้ไหมพอดีพี่ตกภาษากะเหรี่ยงแดงเลย
ได้ค่ะ
แน่
อยากรู้อะไร
อยากรู้ว่า เดี๋ยวจะพูดว่าเรื่องเนี้ยอยากรู้คุณครูนี่คือ จะสอนถึงกี่ปีครับถึงจะแต่งงาน ครับสวัสดีทุกท่านที่ตามชมการเดินทางของผมของอันแน่ถูกกินที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ บรรยากาศแบบนี้ทุกท่านจะได้เจอกันบ่อยครั้งกับการเดินทางมาที่หมู่บ้าน ในสอยครับ สวัสดีน้องโอ
สวัสดีเจ้า
ดูบรรยากาศการเดินทางของที่ต้องเดินทางข้ามน้ำเป็นไงอะสุดไหม
สุด
นี่คือแนวชายแดนไทยเมียนมานะ
โอ้ โอ้โห
นี่ ฝั่งนู้นก็คือพม่าแล้วนะมีหมอกปกคลุมมีภูเขาแล้วก็มีป่าเขียวๆนี่คือแม่ฮ่องสอนเรื่องจริงเลยนะครับวิธียามเช้าของคนที่นี่คือจะเป็นคนกะเหรี่ยงแดงไทยใหญ่และกะเหรี่ยงคอยาว
ใหญ่คอยาว
ได้ยินเสียงเพลงมาแว่วๆไหม
เออจัดมา
วันนี้อูโชคดีมาก มีงานสำคัญของชนเผ่ากะเหรี่ยงแดง
แล้ว
แต่ว่าอูจะโชคดีกว่านั้นเพราะว่าอูจะต้องเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงด้วยนะ
ได้เลยวันนี้ใส่ชุดสีแดงมาด้วย
พี่เกณฑ์นางเอกมาหลายคนเพื่อที่จะมาแต่งตัวให้น้องอูแล้วก็น้องๆที่เป็นนางเอกเนี่ยก็จะพาพี่แล้วก็พาอูไปเที่ยวชมงานดังนั้นจะมีการแสดงของคนกะเหรี่ยงแดง กะเหรี่ยงคอยาว
แดงคอยาว
แล้วก็จะมาจากฝั่งพม่าที่เขาอาศัยอยู่ในบริเวณศูนย์อพยพแล้วก็ในเมืองในนี่แหละ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง กูกำลังไปงาน
นี่เขาไปเรียน เดี๋ยวรอชมรับชมบรรยากาศดีกว่านะเดี๋ยวพี่พาไปตอนนี้แสงแดดอ่อนๆแล้วดูดิมันสวยมากนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะข้ามน้ำแล้วก็เดินทางกันนะครับนี่บรรยากาศแบบนี้ทุกคนคงได้เห็นนะนี่สาวๆไปแล้วสวัสดีครับ อูหลบเร็ว เดี๋ยวเขาจะข้ามน้ำมานะครับนี่เขาจะมาร่วมงานแล้วนะเราโชคดีมากเลยนี่น้องๆที่จะมาร่วมงานของคนกะเหรี่ยงแดงนะครับ ก็มีกะเหรี่ยงขาวก็มีโอ้โห เอาเราไปทุกคน
สาวเยอะมากเลย
เยอะเยอะนี่แหละ
งานนี้สนุกแน่นอน
นางเอกพี่ทั้งนั้นเลยพี่เหมาแล้วโอ้ดูรถวิ่งโอ้
รถล้มตรงนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรออูเห็นพี่มดกับพี่อันแน่รถล้ม
คนละที่กัน คนละที่กัน เราจะเดินทางตามพวกเขาไปนะครับนะเดี๋ยวเจอกันนะครับนะอูจะเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงครับทุกคน
สาวกะเหรี่ยงแดงเต้นบัตรสลบ <laughs> เนาะพี่อันแน่เนาะ
ตอนนี้พี่แน่กำลังจะรถข้ามมาเนาะ มื้อนี้น้องอูรู้สึกตื่นเต้นขนาดเนาะจะได้ไปงานเนาะ
เดี๋ยวเจอกัน
นี่สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้ว คุณไหมว่าที่ไหน
คุณอูนะ <laughs> ข้าพเจ้าไม่คุณ
ไปถึงคนดูของคุณอยู่ เดี๋ยวจะดูพาไปแต่งตัวกันที่นี่บ้านน้องสาวพี่
โอ้บ้านสวยเด้อ
นะอ่ะเดี๋ยวลงรถก่อนนะครับ สวัสดี ลูกสาวคนสวย อันนี้ลูกสาวพี่น้องอู
โอเค
<laughs> เลี้ยงดีไง น้องอลิสาจ๊ะ ตกลงไปทำงานที่ไหนไหนบอกพี่หน่อย ไม่ได้ทำเลย ไม่มาเป็นทีมงานพี่สักทีพี่ก็รออยู่ตั้งนาน วันนี้นัดพี่มาคือวันนี้จะมีงานอะไรเอ่ยไหนบอกคนดูหน่อย
เขาเรียกแทนอะไรไม่รู้นะเป็นงานของกะเหรี่ยงแดง
อะไร งานนี้ก็เรียนประจำปีนะ เป็นไงน่ารักไหมเสียงเสริง
เออ
อันนี้พี่ชายพี่จ้ะหน้าตาแก่พี่ด้วย หวัดดีหวัดดีลูกสาวพี่ยัง
สวัสดีแล้วสวัสดีค่ะ
เออ อันนี้ลูกสาวพี่หวัดดีซะรู้จักไว้ อันนี้หนูเอาข้าวต้มมัด มาทำพิธีหรือว่าทำอะไรเนี่ยน้องอลิสา
ไม่ได้มาทำพิธีแม่จะให้พี่ชิม
พี่ชิมโอ้ก่อนจะเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงต้องกินอาหารกะเหรี่ยงแดงก่อน
โอเค
เข้าบ้านไป พี่เคยเข้าบ้านอลิสาครั้งเดียว
ครั้งที่สอง
เออเวลาเขาแต่งตัวนี่คือน่ารักมากเลยแต่งเป็นสาวอย่างนี้นะ เข้าไปในบ้านก่อน คุณพ่อคุณแม่พอดียุ่งอยู่นะครับ ก็เลยขออนุญาตมาถ่ายอลิสาคนเดียวก่อนเนาะ อูคำจะรับประทาน อันนี้คือข้าวต้มกะเหรี่ยงคอยาวหรือกะเหรี่ยงแดง
กะเหรี่ยงแดงค่ะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้
ที่จริงเนี่ยพวกนี้จะเป็นของกะเหรี่ยงแดงเพราะว่าส่วนกะเหรี่ยงคอยาวเขาจะไม่ทำอันนี้ ถ้าเป็นกะเหรี่ยงคอยาวมันจะมีพิธีคือ
อ๋อ
ปล่อยต้องทีหรือเปล่าคะ
อ๋อปล่อยต้นทีใช่จ้ะ
ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวตกลงจะให้ พี่เขาไปแต่งชุดที่ไหนเขาอยากเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงใส่ชุดแบบโบราณนะ
ค่ะ
เออนั่นแหละ
ต้องไปแต่งที่โรงเรียน
เออก็คือ
โอปิต้าเนี่ยค่ะ
หนูนัดนางเอกให้พี่แล้วใช่ไหมสองคนอืม
ใช่ค่ะ
สาวสวยจะไปเป็นนางเอกให้ผมครับสาวกะเหรี่ยงแดงสองคนนะรับรองว่าจะถูกใจทุกคนเลย
แซ่บ มันก็กินกับน้ำตาลอ่ะ
นะไม่แล้วคล้ายๆกับของลาวไหม
ลาวอยู่เหนือมีแต่อยู่บ้านอูไม่ได้ทำ
หรอ
อืม
วันนี้น้องอลิสาจะแต่งตัวเป็นสาวกะเหรี่ยงคอยาวแม่นบอ
ใช่
แล้วหนูจะไปแสดง
ค่ะ
คุณแม่น่ารักมากคุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่ไปงานปะเนี่ยหรือไม่ไป
จะไป เพราะว่ามีแข่งวอลเลย์บอลด้วยเขาบอกว่าอย่าไปดูแข่ง
โอ้
คุณ
วอลเลย์บอล
หนูแข่งเหรอ
ค่ะ
คือถ้าใครจำได้งวดที่แล้วพี่ไปที่บ้านทุบศอกก็คือมีแข่งวอลเลย์บอลมี ฟุตบอล มีทุกอย่างเลยแล้วก็ที่สำคัญจะมีการเดินขบวนประกวดใช่ไหมวันนี้เหมือนกันไหม
ไม่แน่ใจอันนี้จะเป็นปีแรกของโดกิต้าเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะทำที่ ข้างในศูนย์อพยพค่ะ
อ๋อคือ
โดกิต้านี่จะจับปีแรกเลยค่ะปีนี้ปีแรก
อ๋อปีแรกเลยปกติเขาจัดในศูนย์อพยพหมายถึงว่าในศูนย์อพยพนี่ที่อยู่ทางฝั่งที่เราไม่เห็นนะต้องข้ามด่านพม่า
ใช่เพราะว่า
ด่านทหารไป
คนส่วนใหญ่คนอยู่ในเมืองเขาอยากเข้าไปแต่ไม่ได้เข้าไปประมาณนี้ก็เลยเขาจัดที่นี่เพราะว่าเขาจะได้มาร่วมด้วยประมาณนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
นั่นแหละสิ่งที่พี่กำลังพา พี่ชายพี่
สาวลาว
มาดูไงไม่งั้นอูจะไม่เห็นเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะมาดูง่ายๆเพราะปีละครั้งอูโชคดีมาก
แม่
นะเดี๋ยวไปแต่งตัวเป็นสาวสวยก่อนแต่ว่า จะสวยสู้นางเอกพี่ได้หรือเปล่าพี่ติดต่อมาสองคนนะ
ไป
นะเดี๋ยวอลิสาไปส่งนะ อูสนใจไหมกระเลงคอยาว
สนใจ
ใส่ห่วงได้อันนี้พี่ยังพี่เขาใส่ได้ไหม
ใส่ได้ค่ะแต่อันนี้จะใส่ที่ขา
อ้าว
เอาใส่ที่ <laughs> พี่ก็พี่ให้ใส่ที่คอพี่เขาก็ได้จ้ะ
คอก็มีค่ะ
<laughs> โอ้ ใส่ที่คอก็ได้ คอโอกับขาน้องใหญ่บอกกัน <laughs> รัดพอดี
พอกันปะ
เออใส่ไปได้เอาออกไปได้ทำไงเนี่ย แต่จะมีใส่ที่คอต่างหากนะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ใส่ที่ขา
เออนะไม่เขาก็เรียกกะเหรี่ยงแดงก็ต้องใส่นะแต่ว่าเป็นคนละอย่างกัน
อุ้ยหนักนะ หนักนะเนี่ย
ถ้าเต็มชุดอ่ะ กะเหรี่ยงแดงจะเป็นหางช้าง
อืมโอเค
ไปเดี๋ยวไปแต่งตัวกัน
ไป
เจอูเขาจะเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงครับวันนี้เวอร์ชั่นอูกะเหรี่ยงแดง
แล้ว แปลงร่างจากสาวลาวเป็นสาวกะเหรี่ยงแดง
แล้วสมมุติว่าเขามาเจออูกะเหรี่ยงแดงพี่ก็จะส่งกลับไปทางฝั่งพม่าเลย
ไปยอมไป เพื่อผู้ชายเราทำได้
อันนี้เรื่องจริงยังไม่แสดงจ้ะเขามาหาแฟนเป็นคนกะเหรี่ยงแดงอยู่จ้ะเอาจ้ะ เขาจะไม่กลับประเทศลาวจ้ะ
แต่ต้องหากะเหรี่ยงแดงที่พูดภาษาไทยด้วย
จ้ะ กะเหรี่ยงหัวแดงกับพี่จ้ะ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางนะครับ เราเดินทางมาถึงโซนบริเวณที่เป็นบริเวณที่เขาจัดงานนะครับ ตอนนี้คือเขาจะแต่งชุดกะเหรี่ยงแดงกะเหรี่ยงคอยาวกะเหรี่ยงหูใหญ่แล้วก็จะมีพิธีกรให้ข้อมูลครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษากะเหรี่ยงแดง ภาษาพม่าแล้วก็ภาษาไทย นะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านอะไรอ่ะน้องอลิสา
หมู่บ้านในซอยจะเป็นป13ค่ะแล้วก็เขาจะเรียกว่าโดกิต้าค่ะ
หมู่บ้านในซอยป๊อก13นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการแสดงของน้องๆ และคนในชุมชนแล้วก็คนที่มาจากฝั่งศูนย์อพยพนะครับ เกี่ยวกับกะเหรี่ยงแดง แล้วก็จะมีพวกสินค้ามาจำหน่ายด้วยใช่ป่ะ
จริงๆนะคะมา
เอามาจำหน่ายหรือเอามาโชว์
เอามา
เอามาโชว์
ในสอยเลย
ข้าวนี่ขายหรือว่าแจกฟรี
แจกฟรีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นงานหลวงเขาต้องแจก
แจกฟรีครับเป็นข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มไปดูก่อน นี่ อันนี้มีการแสดงคนไทยใหญ่ไหมเห็นมีกองแล้วอันนี้กองกะเหรี่ยงแดงหรือว่าไง นี่เวทีใช่ไหม นะ
จะมีไทยใหญ่แล้วก็กะเหรี่ยงไทยยอกะเหรี่ยงแดงแล้ว อยากลองไปดูเครื่องมือของกะเหรี่ยงแดง
ป้าให้ดูเครื่องมือกะเหรี่ยงแดงป่ะ
ดนตรี
ดนตรีป่ะ นี่ เดี๋ยวพี่จะสวัสดีนางเอกพี่ก่อน สวัสดีครับ คุณคุ้นหน้าเปล่า ใช่อาจารย์สยามาไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว ได้ยินเสียงแวบๆใช่เลยเอ้ยออกไหมเสียงออกไหมเขาได้ยินจริง ไม่เสียงผม
ตามสบายเลยค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้เป็นเครื่องมือ คุณครูว่าไง อ๋อคุยกับน้องๆนะอันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นดนตรีของกะเหรี่ยงแดงค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้องถามคนกะเหรี่ยงแดง
เออเขาเรียกอะไร
ว่าหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
พี่จะได้เจอน้องคนนี้ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มายังถ้ามาแล้วเอามาเลยนางแบบ
นางแบบของพี่น่าจะอยู่
จะอยู่ไหนอ๋อนางแบบผมจะอยู่ตรงด้านหลังนู้นนะครับโน่น เดี๋ยวคนนี้จะมาเป็นนางเอกนะครับนี่นางแบบคนนั้นกำลังมาอยู่ นี่นางแบบนะนางเอกที่อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ต้องถามเดี๋ยวเขาจะมานั่งอยู่ที่เรา
แล้วเขาก็จะเขาพูดภาษากะเหรี่ยงแดงหรือภาษา
กะเหรี่ยงแดงค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะถาม
อ๋อครับได้
ไปดู นางแบบฝั่งนู้นไหม
นางแบบมีนางแบบฝั่งนู้นเลย มีด้วยเหรอ
ไปคุยกับเขาไหม
เพลงมาแล้วจ้ะไปคุยได้โอ้นู่นสวยๆเต็มเลยนู่นไปดูครับแต่งชุดสวยๆเต็มเลย หน้าตาอาย สาวกะเหรี่ยงแดงขี้อายอย่างนี้ทุกคนเปล่า
บางคนค่ะ
บางคน ได้ไปครับไปคุยกันก่อนครับไปคุยกันก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับ ต้องพูดภาษาอะไรหนูพูดภาษากะเหรี่ยงแดงภาษาสวัสดีอะไร ฮะ
แต่แล้วเป็นเนี่ย
ครับเนี่ย อันนี้เป็นร้านค้านะครับสาวๆแอบอยู่หน้าร้านค้า ระวังรถระวังรถเข้ามาหน่อย นี่ไงดูทำเจ้าชุดชนเผ่านี้ไหมในบ้านเจ้า
งาม โบมี หาก็เห็นครั้งแรก เออมีแต่พุ่งเป็นแต่แพงเนาะ
สวยนะเดี๋ยวเจ้าก็จะอย่างนี้แหละเจ้าเห็นที่ขาไหมเป็นหนังช้างเห็นไหม
อ๋อ
แล้วนี่ชุดกะเหรี่ยงแดงแล้วเจ้าอันนี้จะเป็นเงินที่ตรงเอวเห็นไหมแล้วก็ตรงคอก็เป็นเงินเห็นไหม
อ๋อ
สวยมากเลยอ่ะ
งามเนาะ
ไง
งาม
งามแต่ถ้าเกิดจะงามไหมถ้ามีพระเอก
เออ
เดี๋ยวพระเอกขออนุญาตไปยืนหน้ากล้องหน่อย ขออนุญาต
ปาด
นะครับ ตามมาแน่ตามมาแน่ ดูดีไหม
ฮะ
ดูดีไหม
ออกไป
ดำกับแดงกะเหรี่ยงดำกะเหรี่ยงแดงเจอกันแล้ววันนี้
<laughs> กะเหรี่ยงผมยาวอันนี้
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับทุกคน
<laughs> โอเค
เก็บช็อตก่อนเก็บช็อตก่อน
หนึ่งสอง สามหนึ่งสองสามโอเค
โอเคขอบคุณครับเตปุ้ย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  เตปุ้ย ถ้าทางจะได้อยู่แม่ฮ่องสอนอีกแล้วยาวเลยคราวนี้นางเอกสวยมากหนุ่มๆก็มีหนุ่มๆก็มี อันหนุ่มๆนี่คือมาจากทางนู้นป่ะ
ใช่ค่ะ
มาจากทางนู้น เขาพูดกับพี่รู้เรื่องไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับ กลัวหนุ่มๆเตะเอาหลบก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวให้อูไปแต่งตัวกันดีกว่าอูก็จะเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงนะครับแต่เดี๋ยวรอรับชมบรรยากาศการแสดงของเขาแล้วก็รอร่วมงานเขานะครับว่าเขาจะมีอะไรให้เราได้รับชมนะครับ รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเขินเดี๋ยวครับหยุดหยุด stop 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 สวัสดีครับ ฟังออก <laughs> stop stop <laughs> น่ารักน่ารัก
อันนี้ก็เป็นอันนั้นหรอมาแต่ฝั่งนั้นบ่
แม่แล้วอันนี้สาจ้าอันนี้คือเป็นหมู่บ้านไหนเนี่ย
หมู่บ้านโดกิต้าเนี่ยค่ะบ้านนายสอน
อ๋อเหรอก็คืออย่างนี้เขาปลูกอย่างนี้อยู่เนาะ
ค่ะ
อ๋อได้ บ้านก็จะเก่าๆแบบ ทางแบบเป็นแบบดั้งเดิมแบบบ้านอลิสาเนาะ
ค่ะ
ดูดีมาก ก็คือเส้นทางนี่เป็นเส้นทางดินนะครับแล้วก็จะเป็นเนี่ยให้คนเดินไปตามทางเนี่ยอันนี้ก็จะมีหลายหลังใช่ไหมอลิสา เขาปลูกมะกอกเลยโอ้เห็นส้มตำแล้วอยากกินโอ้มะกอกที่นี่ทำไมลูกกลมบอกดู
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
พี่ขออนุญาตจับมะกอกเลยพี่เคยจับมะกอกลูกกลมกลมจะลูกฟุตบอลเลยทุกคน
เออ
ไม่ได้ขโมยนะครับแค่อยากจะจับจะเห็นอะไรมะกอกชอบจับมา
อยากได้พันเนาะ
อุ้ยมันอย่างกับลูกฟุตบอลเลย
เออแปลกดี
อูเอาไปปลูกนี่รับรองว่าโอ้โหนี่แทนลูกฟุตบอลนะ
เออ
ปอด้วยอันนี้มาดูหมู่บ้านเนี่ย ดั้งเดิมอูเป็นไง โอเคไหม
โอเค
ชอบไหม
ชอบอยู่ได้
อูคิดว่าประเทศไทยจะไม่มีงี้อูไปเจอเมืองฮารุฮาราเข้ากรุงเทพขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นทางด่วนอูมาเจอที่อูบอกประเทศไทยยังมีอยู่ครับมันจะเป็น
แมน
เมืองที่มันจะมีจังหวัดที่ติดชายแดนแล้วก็เป็นธรรมชาติมากเขาบอกว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ยากจนที่สุด
แต่ว่า
แต่ว่า
น่าอยู่ที่สุด
มีความสุขที่สุด
อืม
เพราะว่าคนไม่วุ่นวายไงใช้
นี่
แมน
ชีวิตแบบ slow life
จะเป็นโรงเรียนค่ะ
อ๋อนี่โรงเรียนเนาะ
อ๋อโรงเรียน ปาด
โรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ไม่เคยมาเข้ามาเลย อ๋อกำลังทำอาหารอยู่เลย
โอ้กำลังทำอาหาร
เข้าไปดูนะขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะครับ
อืม
ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะครับ
มาเป็นไอ้เรื่อง
อ่า
เขาฟังพี่ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ว่าซา ไม่รู้เรื่อง
อ๋อเขาฟังพี่ไม่รู้เรื่องอ๋อ
อ๋อ
ก็ไปจ้ะ
เดี๋ยวพี่ขอดูเขาทำอาหารหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ค่ะ
ไปเข้ามา
ไป
โอเคพี่เดี๋ยว
โอ้ทำอาหาร
นะครับก็กำลังทำอาหารเป็นอะไรเนี่ยน้องอลิสา
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อามันไม่เหมือนดีชาแบบไม่มี
อ๋อเออดิชา
อ๋อทำดีชา
เขาบอกว่าดีชาค่ะจะเป็น
ดีชาเป็นอาหารกะเหรี่ยงแบบดั้งเดิมที่เขาจะต้องเอามาตำคล้ายๆข้าวเบอร์อะข้าวเบอร์กับกะเหรี่ยงขาวแต่นี่เป็นดีชาจะเป็นกะเหรี่ยงแดง
อ๋อ อ๋อ
แล้วดูเตาฟืนแล้วก็ดูเขาใช้นี่มาดูเตา DIY มากเลยใช้เหล็กขึงแล้ว แล้วก็นี่ครับแล้วก็ใช้
อู้หอมมาก
การคั่วกระเทียมเออใช่ สุดยอดไหมโอ
สุดยอด
มาดูตรงนี้มั่งนี่คนที่น่ารักน่ารักนี่
เอาฟืน
ใช้ฟืนแล้วอันนี้คือเขากำลังจะทำ อันนี้คือน่าจะไม่ใช่ข้าวหลามนี่จะน่าจะเป็นอะไรนะคล้ายๆหมูอะไรสักอย่างหมูหลามของกะเหรี่ยงแดงถ้าพี่จำไม่ผิด
ไม่แน่ใจว่าเขาจะลำอะไร
พอดีว่าคุณครูสัจมาเคยจะทำให้พี่กินแต่ครั้งนี้พี่ไม่ค่อยได้ว่างพี่ก็เลยไม่ได้มาไงแต่เนี่ยพี่ก็บอกไม่ไผ่เข้ามาดูส่วนผสมมา
อ๋อ อุ้ยหม้อใหญ่มาก
สวัสดีอะไรอะไรภาษาสวัสดีนะภาษากะเหรี่ยงเนี่ย
แต่เวเน
ตะลอมาแน
แต่เรียกเวเนค่ะ
สอนพี่หน่อยพี่ยังพูดไม่เป็นเลยพี่รู้แต่คำว่าเต็ม
พูดภาษาพม่าก็ได้ค่ะพวกเขาฟัง
มิงกะลาบะ
จบที่คำมิงกะราบา
มีพูดภาษามาพี่ฟังออกอยู่พี่เก่ง
เออโอเค
อันนี้ก็คือเป็นเนื้อเครื่องในหมูนะครับเป็นกระเพาะอันนี้คือจะเป็นส่วนผสมของดีชะใช่ไหม
อืม
ว่าเอาตะโกนมาไม่มีน้ำมาที่ เลยกันตั้ง เขาจะยำอะไรนะ
อ๋อมียำด้วยนะ
เครื่อง ค่ะ
ยำเครื่องในหมู
ค่ะ
โรงเรียนน่ารักมากพี่ไม่เคยมาโรงเรียนนี้เลยอีกหน่อยพี่มาแจกของรู้มาทำอะไรได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ค่ะ
โรงเรียนนี้โรงเรียนเล็กมากก็เหมือนคล้ายๆอลิสาแต่พี่ไม่เคยเข้ามาไง เดี๋ยวเราอาจจะได้ดูอาหารบางช่วงบางตอนเดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดไม่ชนกับงานเราอาจจะมาอยู่ในการทำอาหารสักหนึ่งเมนูดีชาเห็นแล้ว ยำหมูเห็นแล้วแต่ว่าไอ้หลามเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีส่วนผสมที่เป็น signature ที่เขาเตรียมมานะครับเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
หนูคิดว่าถ้าเขาทำเสร็จเขาน่าจะเอาขึ้นไปไว้ที่นู่นหรือเปล่าเพราะว่า
อ๋อจะเอาไปโชว์หรือเอาไปเสิร์ฟแขก
เอาไปโชว์หรือว่า ใช่ค่ะหรือว่าเขาจะขายหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ ถ้าขายก็ขาย
ค่ะ
สาวเราจะได้กินอาหารกะเหรี่ยงแดง
ค่ะ
ก็เลยอาหารกะเหรี่ยงแดงอร่อยไม่อร่อยดูอลิสาเป็นตัวอย่าง คุณเล่นจ้ะ
ใช่
อาจจะว่าลูกสาวตัวเองได้ไงวะเนี่ยลูกสาวมาเป็นนางเป็นไกด์ให้ผมเนี่ย นางเอกพี่อยู่ไหน ตามมาหานางเอก อุคำชอบบรรยากาศไหม
ชอบ
คนนี้ป่ะคนไหนนางเอกพี่อ่ะ
เอง
หรือเปล่า
แต่
ดูไว้ก่อนก็ได้ทีหลังหรือว่าจะให้เขาคน
ไหนคนไหนอะเจอยังอะ อันนี้เป็นนางแบบของฝั่งนู้นคุณหน้ามากเลย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยคนนี้ที่เป็นนางแบบที่เคยจะมาใช่อะไรสัตว์
ไม่ไม่ใช่คนนี้ค่ะแต่ว่า
ไม่ใช่หรอ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
อ๋อเหรออ๋อปะ
อ๋อ สวยเนาะ
อันนี้นี่อ๋ออุคามาดูดิ
อ๋อ โอ้โห
หยุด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 ไม่ให้ดูพี่ดูคนเดียวพอ
โอเค
หยุดหยุดดูต่างพี่พอ น้องก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวนะเสร็จหรือยังครับ
<laughs>
ได้อยู่นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อูคำอาจจะไปแต่งตัวแข่งกับน้องแล้วมาหาพี่เลยก็ได้
โอเค
เราจะไม่รู้ว่าคนไหนเป็นอูคำคนไหนเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงเดี๋ยวเรารับชม มาโลด รอนานมากนางเอกของเรา สวัสดีครับ จำได้ไหมว่าใคร ใครเป็นใครบ้างอันนี้คือนางเอกของช่องเราเมื่อครั้งก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นสาวไทยใหญ่หรือว่าสาวอ๋อนี่คนนี้เป็นสาวกะเหรี่ยงแดงเนาะ อันนี้เป็นสาวไทยใหญ่สวัสดีค่ะโอ้น่ารักมาก แล้วนี่ใครเนี่ย
สาวกะเหรี่ยงแดงเจ้า
สาวกะเหรี่ยงดำ <laughs> นางอูคำ พร้อมแล้ววันนี้น้องได้ไปแสดงหรือว่าร่วมงานอะไรไหมเอ่ยสองสาว ไม่ค่ะเนาะ
มาดูงานเฉยๆค่ะ
มาเป็นนางเอกให้พี่พอ นะงานอันนี้คือเขาจะเริ่มแล้วใช่ไหมตกลงเป็นงานกฐินหรือว่างานอะไรพี่เห็นเขาบอกว่าเป็นกฐิน อ๋อปลาข้าวต้มมัดของกะเหรี่ยงแดงเนาะ นี่ นะสองสาวของเราครับสวยมากนะครับสามสาวดิ
เป็นงงๆไม่เคยครั้งแรกในชีวิตใส่นานมาก
เคยใส่ชุดนี้ไหมอ่ะ ดี เดี๋ยวต้องเต้นกะเหรี่ยงแดงด้วยให้น้องเขาสอน เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าคนไหนเป็นนางเอกของผมครับเพราะว่าละลานตามากเลยอันนี้ก็คือจะเริ่มเดินทางเข้าในงานแล้วครับตอนนี้คือ โอ้โหดู เขามาต้อนรับคนที่จะมาเปิดงานนะครับค่อยๆเดิน หนุ่มๆแอบส่องเป็นไงล่ะ บอกแล้วต้องเข้าตาคนที่มาอยู่ในงาน
ตอนนี้เขาผู้แปลงตัว
พูดเป็นกะเหรี่ยงแดงครับพูดเฮาเฮาไม่ได้
ต้องพูดไทย
นี่หน้างานหน้างานเดี๋ยวเราจะอยู่บริเวณโซนที่เป็นหน้างานเขาก็จะมีคนเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ย นางเอกผมนี่คือเป็นนางแบบสาวกะเหรี่ยงแดงจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่น อันนี้เราจะไปตรงไหนกันดี
ไปในงานค่ะ
ไปในงานนะเดี๋ยวไปรอแอบซุ่มตรงไหนสักที่หนึ่งนะ
ใช่
ครับเดี๋ยวเราจะ
ไปดูอาหารก่อนไหมคะ
มีขายเอ้ยมีให้ชมด้วยเหรอ
มีให้ชม
อยู่ตรงไหนเอ่ย ไปดูอาหารนะครับทุกคน โอ้โหคนเยอะมาก
การแสดง
นี่สาวกะเหรี่ยงแดง
อันนี้นะ ที่มาจากทางฝั่งกันนู้นครับอันนี้ก็คือจะเป็นน้องๆที่อยู่ทางฝั่งกันนู้น
ความรุ่งเรืองในวันนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปดูบูธที่เป็นของขายจากน้องๆนักศึกษา ที่เป็นคนชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงนะครับที่เอาของมาขายแล้วก็จะเป็นของที่ระลึกแล้วก็จะเป็นนอกจากอาหาร อันนี้มันจะเป็นอาหารชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงไม่รู้ว่าไง
ใช่ค่ะอาหารชนเผ่ากะเหรี่ยงแดง
หรออ๋อครับไป งานยังไม่เริ่มพวกเราหิวแล้ว <laughs> นะไปดูกัน
จะเป็นร้านเล็ก
ร้านเล็กๆเนาะ อ๋อมีหุ้ยปูแกงมาด้วยเนาะ มาอย่างนี้มาหลายชนเผ่าไหมอ่ะ
หลายชนเผ่าเลย
หลายชนเผ่าก็กะเหรี่ยงหูใหญ่กะเหรี่ยงแดงกะเหรี่ยงคอยาวมาหมดเนาะไทยใหญ่ก็มาสวัสดีครับ นี่ <laughs> อันนี้
เชิญถ่ายนางเอกกับพระเอก
นางเอก <laughs> โอเคอันนี้ตกลงอันนี้เป็น กะเหรี่ยงแดงจริงๆไหม
อันนี้เป็นปะกือกะเหรี่ยงขาว
อ๋อกะเหรี่ยงขาวก็มีอ๋อนะครับอันนี้ขายอะไรบ้างครับแล้วผมอยากดูมากเลยเนี่ย อันนี้คือไส้อั่ว
ใช่อันนี้เป็นลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนาะ
ไส้หมู กะเหรี่ยงแดงไส้หมู
ไส้หมูนะครับแล้วก็จะมี
คือ
ของทอดอะไรทอดไม่รู้
ภาษากะเหรี่ยงแดงเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
แล้วตอนนี้เขากำลังทำอยู่พี่แน่
เออขอโทษค่ะ
กายเตียวอีน่าไม่ติ้งอะไรนะ
กายาติ
เออ
กายาตินี่ก็คุยได้อยู่
อ่า
จู
โบเจาะ
โบจอ
คือเอามาก
มาจะมาเขาไม่จะคำว่ามาก ผลฟัก
หมักน้ำ
เออไม่ใช่ผล
บางน้ำบางน้ำ
หมักน้ำที่มันใหญ่ๆเขาก็เลยเอามาซอยแล้วก็ทอดกับแป้ง
เอ อ มา สนใจอยากจะชิมไหมจ้าเลี้ยงได้จ้ะ <laughs> ไปดูกระทำด้านหลังร้านก่อนครัวก็แบบง่ายๆเลยครับครัวก็จะอยู่ตรงด้านหลังเนาะขออนุญาตไปดูครัวหน่อยนะครับ
ค่ะ
ไปน้องๆพาไป อูท้องร้องแล้วได้ยินมายันนี่เลย นี่ครับ อ๋อนี่ไม่ต้องหนี <laughs> อยากชิมมากนี่คือวัตถุดิบที่เขาเอามา
อันนี้ เอามาทอด
ทอดครับ ง่ายๆนะเขาฟังพี่ออกไหม
ไม่ออก <laughs> พี่คุยกับเขาภาษาอังกฤษได้ค่ะ
ไม่ออกนะ หรอ Hello What's your name
ไม่เชื่อจะเกิดไม่เชื่อ เขาอ่ะ
<laughs> What are you doing เงียบ
Don't be shy, you can reply to him.
เอ้าพี่แปลไม่ออกไปว่าอะไร น้องถามเขาว่าไง
เออน้องบอกเขาว่าไม่ต้องอาย
เอ
ตอบกับพี่เขาได้
อน้องๆที่นี่คือเรียนภาษาอังกฤษนะครับภาษาพม่าแล้วก็ภาษากะเหรี่ยงแดงบอกก่อนนะครับเขาจะเก่งมากภาษาอังกฤษคือเดี๋ยวเขาตอบมาเขากลัวผมแปลไม่ได้เขาก็เลยไม่ตอบ <laughs> น้องนี่ก็น่ารักน้องพูดภาษาอังกฤษพี่งงเกือบเลยโอ้ speak ดูดิสาวๆแต่งหน้านี่ห้องแต่งตัวแบบในธรรมชาติเห็นไหม พี่อยากแต่งหน้ามั่งอะทำไงดี <laughs> เขาเขิน
เขาจะจื้อเวียนแน่ได้
เออ น่ารักวันนี้มาแสดงอะไรครับ
พวกเขามาเต้นกัน
เอามาเต้นนะอันนี้มาจากฝั่งกันนู้นหรือฝั่งกันนี้ ส่วนอพยพปะ
เออใช่ค่ะ
นะ นะครับ นี่ครับอ่ะ นี่ครับก็เดี๋ยวลองชิมไหมลองชิมไหมอู้อุ่นนุ่นหน่อยมาอย่างนี้เดี๋ยวให้เสียชื่อช่องเรา เมา
เหมาไส้หมูไหมคะ
มี อ้าวมามีตังค์ให้ยืมไหมครับ ไส้หมูนี่ขายยังไงเนี่ย นี่เขาขายยังไง
เออตะกั่วบาทดิ
อุ้ย
ตะกั่วอันละชิ้นละ15 บาทค่ะ
ชิ้น15 บาทอนุคนละชิ้นเลยจ้ะอยากอุดหนุนจ้ะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวผมจะลองชิมบ้างนะครับเวลาชิมทำยังไงเอ่ย อูชิมได้
ไป
ภาษาอังกฤษดิ
เอากูถามแล้วถามพูดว่า
ถามว่าไง
How much is this ตัวนี้เท่าไหร่
How much is แล้วน้องก็ตอบว่าไงหนูเอาก่อนเดี๋ยวพี่จะกินทีหลัง
กินไหมกิน
ชูบาท คิดไม่ออกปกติเขาจะคิดราคาชิ้นละไม่แพงไงเพราะอูถามเขาเต็มที่แล้วพูดเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะอุดหนุนยังไงก็อุดหนุนนะครับ
อ๋อ
ช่วยกัน
เอาละ2 บาทพี่แน่
จัดไป 2 บาทเนี่ยก็บอก2 บาท สโลแกนต้องมาครับ น่ารักน่ารัก
อันนี้อันละ2 บาทนะคะ
ครับ
แต่ชี
น่ากินน่ากินจ้ะ <laughs>
เออ
เออน่ารักเลยน้องๆ อ่ะ
อ่ะแล้ว2 บาทพี่แน่
อาชิมได้เต็มที่เลยเดี๋ยวจ่ายตังค์เหมาเลย
อันหนึ่งอันแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะหนูอู้เอาอู้เอาชิมมีส้มตำด้วยนะเคยกินส้มตำกะเหรี่ยงแดงไหม
ไม่เคย
ส้มตำนี่เขาตำสูตรกะเหรี่ยงแดงเลยใช่ไหมหรือสูตรบ้านเราเนี่ย ยังไงอู อาหาร
ต้องชิมดูค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่จะชิมอาหารกะเหรี่ยงแดงก็ได้กินชุดกะเหรี่ยงแดงก็ได้แต่งโอ้โหอูนี่มีความสุขมากคุ้มมากเลยนะสาวลาวอย่าลำจ้ะ เดี๋ยวให้เขาเต้นกะเหรี่ยงแดงก่อนค่อยสอนเขาเต้นบาสโลป เออน้องเขาเต้นเก่งมากเลย นี่อ๋อมีน้ำจิ้มเหรอ มีน้ำจิ้มเลยเหรอป้าโจ เดี๋ยวผมจะไปชิมอาหารนะครับ รู้สึกว่าวันนี้อิ่มใจมากที่ได้กลับมาเยือนถิ่นกะเหรี่ยงแดงครั้งหนึ่งนะครับ คิดถึงนางเอกสาวกะเหรี่ยงแดงนะครับนะ วันนี้ไม่เจอเธอ แต่ว่าก็มีนี่เลยรุ่นใหม่ generation ใหม่เนี่ยเธอก็น่ารักนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวชิมอาหารกะเหรี่ยงแดงก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปร่วมงานกับน้องๆนะครับ เขาจะมีการแสดงต่างๆมากมายผมจะไปเก็บรายละเอียดให้ทุกคนได้ชมนะครับ แขกเหรื่อท่านผู้ใหญ่มาเต็มจะไม่กล้าไปวุ่นวายเพราะเขาจะมีการถ่ายทอดเรื่องราวของเขาในรูปแบบของคนกะเหรี่ยงแดงก็มี ของการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีหรือแม้แต่กระทั่งที่เป็นน้องๆที่เป็น generation ใหม่เป็นยูทูบเบอร์รุ่นใหม่ก็มีเยอะแยะนะครับก็ลองไปดูติดตามชมกันได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวชิมอาหารก่อน นี่ มาดูผู้เฒ่ากะเหรี่ยงแดงจะชิมอาหาร อันนี้คืออะไรนะ What is this? อะโจอะโจ ใช่ปะ อะโจ นี่เราคุยภาษาอังกฤษได้อยู่
จะมันจะใส่บ่อะไรมันบ่แม่นประเทศลาว
นี่พูดภาษาว่าแบลแล้วแหละ ซอ ซอนี่ซอ
This is sauce.
พี่กำลังถามว่าเท่าไหร่เขาบอกพี่เขาซอ แสดงว่าภาษาพม่ามีแข็งแรงมากเลย
<laughs>
เออ ว้าว อายาตาซิเด เย่
Yeah.
เขารู้แล้ว
เออ
ใช่ไหมพี่พูดถูกไหมอายาตาซิเด
ถูกค่ะ
เออไม่รู้
ได้เท่าหันได้บ่
อร่อยไงฮะ
หมดเท่าหันได้บ่ได้แต่อร่อยบ่
นั่นแหละ ดาเด
หน้าแดงามหลาย
ไม่รู้เรื่องใช่ไหมดาเด
ตอนนี้ให้ละ
เดี๋ยวพูด
สำเนียงได้ขนาดเนาะ
สำเนียงคนพม่าชัดๆแอบเข้าประเทศเขา
<laughs> เพียแน่
อร่อย อ่ะหนูเข้ามากล้องเลยหนูไม่เข้ากล้องกับพี่เลยอ่ะให้พี่เป็นแม่คนเดียว หนูก่อน
จ่ายตังค์ด้วยเด้อกินแล้วนะ
เนี่ยน้องๆพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก น้องๆเรียนภาษาอังกฤษใช่ปะ เราเรียนทางฝั่งเรียนฝั่งโน้น น้องๆเรียนภาษาอังกฤษนะครับ พี่กำลังหัดใช้ภาษาอังกฤษอยู่เลยทำไมเนี่ย
เนี่ยพี่แน่เขาเป็นคุณครูที่เขาอายุแค่20นะ จริง
สอนภาษากะเหรี่ยงแดงพี่ได้ไหมพอดีพี่จะตกภาษากะเหรี่ยงแดงเลย
ได้ค่ะ
แน่
อยากรู้อะไร
อ่ะ อยากรู้ว่า เดี๋ยวจะคนว่าเรื่องเนี่ยอยากรู้คุณครูนี่คือ จะสอนถึงกี่ปีครับถึงจะแต่งงาน
โอ้
ก็ตรงบริเวณงานมุมเวทีนะคะถ้าเรา
ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้นี่คือยังไม่รู้ว่าหรือว่ายังไม่มีแฟน
ดูไปแล้วมี หมอกกำลังลงแล้วก็มีภูเขา
ไม่ตอบหยุดห้ามถามดูสายตากูพี่รู้แล้วดูแวบเดียวพูดเล่นแล้วอันนี้น้องๆน่ารัก
ชีวิตของ พี่น้องชาติพันธุ์ในหมู่บ้านในสอยนั่นเองนะคะ
ชิมชิมชิม
กินกี่ชิ้นนับแต่เด้อ
เตรียมพร้อมค่ะ
จ่ายเงินให้น้องเลยเด้อ
อร่อยมาก ขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะจานน้องก่อน
โอเค
นะครับน้องกูก็จะได้เรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมของเขาเนาะ
แมน
ดูบรรยากาศในงาน
นี่
โรงงานจะเริ่มนะครับคนมาเต็มเลย
โอ้มีท่านผู้ใหญ่เต็มเลยเนาะ มีแขกมาร่วมเต็ม
ขยับเข้ามา
อ่ะ
ไป เอาแค้นบ่มีน้ำ
ไม่เป็นไรจ้ะ เราจะได้ตัวไปที่หน้าเวทีครับน้องๆก็จะอยู่กับเราอันนี้น้องๆก็เต้นเต้นเต้นแบบกะเหรี่ยงแดงได้อยู่ใช่ป่ะ
เต้นเป็นอยู่
เต้นเป็นอยู่ดูน้องอาจจะมาโชว์สเต็ปการเต้นกะเหรี่ยงแดงให้พี่พวกพี่แล้วก็ท่านผู้ชมที่ดู
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคนนี้เขาจะเต้น แบบลาวๆให้ได้ดู เขาจะสอนของเขาให้มาดูดิครับว่า ต้นฉบับกับ แบบประยุกต์นี่อันไหนใครจะสวยกว่ากันระหว่าง
อืม
บาสโลปกับ ลาวกับเต้นแบบกะเหรี่ยงแดง รอเบิ่งเด้อคลิปหน้าเจอกัน
โอเค
จ่ายตังค์ก่อน
จ่ายตังค์ก่อนอย่าแอบเนียนนะ
เท่าไหร่ครับ